จุดเด่นของชุดตรวจ DNA ของ Genius เองที่เรียกว่าแม่นยำถูกต้องเหนือกว่าใครๆในท้องตลาดเนี่ยคืออะไรบ้างครับ
ก็ทาง Genius เองเนี่ยนะครับเราทำการผลิตชิปขึ้นมานะครับร่วมกับบริษัท Illumina นะครับโดย เลือก ตัว markers นะครับที่เราต้องการจะศึกษาเนี่ยหลายล้านตำแหน่งมากนะครับนะแล้วบรรจุเข้าไปในชิปตัวนี้เป็นชิปพิเศษเราเรียกว่า Whole Genome Wide Array นะครับ
อืม
นะซึ่งชิปตัวนี้ภายใต้สิทธิบัตรการออกแบบร่วมกันกับทางผู้ผลิตนะครับชิปนะก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะตรวจได้หลายหัวข้อแล้วก็ลึกนะครับนะถ้าจะลงละเอียดอาจจะนานกว่านี้อาจจะต้องคุยกับดร.แพทเป็นชั่วโมงชั่วโมง
ครับ เป็นชั่วโมงนะฮะ
<laughs> นะซึ่งจริงๆเนี่ยสิ่งที่จะบอกได้ก็คือเราตรวจคัดเลือกมาจากหลายจุดทุกๆส่วนบนยีนของเราเพื่อดูการทำงานนะครับดูความเสี่ยงนะครับดูการดูดซึมของแร่ธาตุ
อือหือ อือหือ อือหือ
สารอาหารวิตามินต่างๆหรือบางทีก็จะเป็นดูเรื่องของการจัดการกำจัดวิตามินออกจากร่างกาย
อือหือ
แล้วแต่เรื่องเลยซึ่งใน report เนี่ยนะครับเขาก็จะมี scientific reference นะครับบอกไว้หมดเลยว่า
อือหือ
แต่ละหัวข้อนะครับยีนตัวไหนทำงานอย่างไรบ้างนะครับแล้วเราตรวจ marker ตัวไหนนะครับเพื่อเป็นตัวบ่งชี้นะครับในการดูแต่ละหัวข้อได้นะครับ
อือหือ อืม
ซึ่งห้องแลบของเราเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
ครับ
โดยที่เราใช้ชุดตรวจตัวนี้นะครับที่
ครับ
swab เนี่ยครับที่ได้ swab ไปเนี่ยนำเข้ามาจากทางแคนาดา
ครับ อ่าฮะ
นะซึ่งหลังจากที่ swab แล้วเนี่ย ชุดตรวจตัวนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะ stabilize หรือว่าคงสภาพ DNA ได้นานถึง2เดือน
อ่า
นะครับนะได้นานถึง2เดือนทนอุณหภูมิได้ถึงประมาณ70องศาเซลเซียส
อ่าฮะ
นะครับฉะนั้นการส่งภายใต้สภาวะอากาศโดยทั่วไปบนโลกสามารถทำได้หมดเลยทั่วโลกเลยครับ
อืมเยี่ยมเลยครับ
นะ ไม่ว่าจะลบ20ที่ขั้วโลกนะครับหรือว่าจะ40องศาเซลเซียสที่บ้านเราก็สามารถที่จะทนอุณหภูมิได้หมดเลยครับ
อ่าฮะ ยิ่งมั่นใจว่าข้อมูลที่จะให้กับผู้บริโภคเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็เป็นประโยชน์แล้วก็แม่นยำมากนะครับแล้วก็ให้เป็นจังหวะที่เหมาะมากๆเพราะว่าผลของการตรวจ DNA ต่างๆเนี่ย มันสามารถที่จะเชื่อมโยงได้กับการดูแลตัวเองก็คืออย่างที่คุณหมอบอกว่าบางคนอาจจะเสี่ยงขาดวิตามิน
ครับ
หมายความว่าคุณก็จะต้องกินวิตามินเป็นประจำเพื่อไม่ให้ขาดแน่นอนครับว่า
ครับ
วิตามินในท้องตลาดมีเยอะมากนะครับ บางตำรับเนี่ยเขาก็จะทำออกมาเป็นแบบ โดสสูงๆซึ่งคุณอาจจะไม่สามารถที่จะกินได้ในระยะยาวแต่ถ้าเกิดคุณมีพบว่าตรวจ DNA แล้วมีความเสี่ยงว่าอาจจะขาดวิตามิน B6 อาจจะขาดวิตามิน B12 สมมตินะครับคุณก็ควรจะต้องกินทุกวันคำว่ากินทุกวันก็คือว่ากินในปริมาณที่เหมาะสมไม่เกิดการสะสมจนเป็นพิษนะครับเพราะนั้นปริมาณที่เหมาะสมก็คือต้องเลือกสูตรที่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ทุกวันนะครับโดยไม่ก่อให้เกิดการสะสมเป็นพิษแล้วก็เกิดประโยชน์โดยการที่ป้องกันไม่ให้ร่างกายเกิดการเสี่ยงขาดวิตามินในแต่ละวันเพราะว่าจะนำไปสู่การทำงานที่ผิดปกติของร่างกายเราแล้วก็เป็นโรคต่างๆตามมานั่นเองนะครับเพราะนั้น ถือว่าเป็นการ ร่วมมือกันอย่างลงตัวทีเดียวนะครับในการเอาผลตรวจมาแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์นวัตกรรมเข้ามาช่วยดูแลด้วยนะครับ